좋아한단 말도 사랑한단 말도 내 맘 보여주긴 부족해 모르겠니. 내 거라는 말도 보고 싶단 말도 네가 해준다면 있잖아 나 이상해 사람들이 그러던데.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วจะมาเปิดถุงนะคะเห่อของที่ได้จากงานป้าพิมมานะคะ ป้าพิมครบรอบ สิบ ล้านคลิกนะคะ ก็คือ สิบ ล้านวิวนั่นเองนะคะ ก็ได้มานี่เลย สามถุงใหญ่ๆ ก็จะมาเปิดให้ดูกันวันนี้แบบเต็มๆเลยนะคะ ก็คือขอบอกก่อนว่าป้าพิมสวยมากจริงๆ ตัวจริงน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมาก แล้วก็สาวๆที่ไป ยี่สิบ คนนี่โชคดีกันหมดเลย รวมทั้งแก้วด้วยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็สวยๆทั้งนั้นทุกคนเลย น่ารักเป็นกันเองทุกคนนะคะ ก็อันนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า เรามาเปิดกันดีกว่าว่าแก้วได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็ถุงแรกก่อนเลยนะคะ ที่กรี๊ดมากคือ eucerin นะคะ แก้วได้มาเป็นเซต สี่ชิ้นนะคะ ได้ทั้งหมด สี่ชิ้นนะคะ ก็ได้เป็นเจลโลชั่นบำรุงผิวนะคะ สำหรับผิวขาดน้ำนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยลองใช้ของ eucerin เลยบอกตรงๆนะคะ ก็จะได้ลองแล้วดีใจมากนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโลชั่นอาบน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นโลชั่นบำรุงผิว อาบน้ำบำรุงผิวนางนะคะ สองอันนี้ ก็ราคาแพงอยู่นะคะ ปกติแก้วก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น cleanser นะคะของ eucerin นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ราคาก็โห เก้าร้อยแล้วนะคะ แค่ขวดเดียวนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองแล้วก็จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับถ้าใครสนใจอยากจะดูแบบในรีวิวแบบของแก้วเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต้องลองใช้ก่อน อันนี้สุดท้ายนะคะ ที่มีอยู่ในถุง eucerin นะคะ จะเป็นกันแดดนะคะ ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว น่าลองมากๆ เดี๋ยวลองแล้วใช้สำหรับตัวแก้วเองแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะ ก็หมดไปสำหรับถุงแรกนะคะ วันสนุกมากๆ แล้วก็อาหารก็อร่อย โรงแรมก็หรูมากนะคะ ก็มาถุงที่สองนะคะ ถุงของ Crabtree and Evelyn นะคะ ก็แน่นอนว่าต้องมีของเขานะคะ อุ๊ย เยอะไปหมดนะคะ ก็ได้สีม่วงลาเวนเดอร์มา แบบนี้ สีม่วง ข้างในก็จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์เลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ราคาก็คงแพงอยู่แล้ว แก้วก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ อ่ะ เห็นไหม ก็จะมีพวก เอ อันนี้ Bath and Shower Gel นะคะ กลิ่นก็จะเป็น ลาเวนเดอร์นะคะ ที่ได้มา อันนี้เป็น Body Lotion นะคะ ขนาด ห้าสิบ กรัม ก็อันนี้เป็น Hand อันนี้เป็นครีมทามือ นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นน้ำหอมนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคือแบบน่าใช้มากเลยนะคะ ทั้งในถุงนี้ก็ จะมารีวิว รีวิวทุกอย่างจริงๆที่ได้มานะคะ ก็รู้สึกว่า คืออยากไปเจอป้าพิมพ์ด้วย แล้วก็ของรางวัลก็ แต่ละอย่างคุ้มจริงๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณป้าพิมพ์มากที่มีงานดีๆแบบนี้นะคะ เกิดขึ้น เนาะ ก็มาต่อมานะคะ ที่แก้วได้ก็จะเป็น ของ บีโอเร นะคะ คือ บีโอเร ให้เยอะมากจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กันแดดนะคะ บีโอเร ยู วี Aqua นะคะ อันนี้จะเป็น บี บี แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบทาระหว่างวันได้นะคะ ที่ได้มา ก็อันนี้ คงเคยเห็นโฆษณาแล้ว อันนี้นะคะจะเป็น บีโอเร Perfect Cleansing Liquid นะคะ ก็อยากลองใช้มานานแล้วแหละ อ่า อยากลองใช้ทุกตัวของ บีโอเร เลยเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นโฟมล้างหน้าที่มี สครับผสมอยู่ด้วยนะคะ น่าจะใช่ เอ้ย ไม่ใช่ เออ ไม่รู้ อ่า มีสครับ มีสครับ อยู่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ว่าเป็นยังไง ลองทุกอย่างนะคะ ก็อันนี้ เป็น แผ่นคอตตอนเช็ดเครื่องสำอางออก อันนี้ยังไม่เคยลอง คือของ บีโอเร ยังไม่เคยลองเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองแล้วก็เป็นยังไงก็จะมาบอกต่อเพื่อนๆกัน คือแก้วกรี๊ดมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ลอกสิวเซียน อ่ะ มีหรือเปล่า มีมาก เยอะมาก ต้องใช้แน่นอน แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ ที่ติดมาว่า อะไรอ่ะ แนะนำมั้ง เนาะ แนะนำ กันก็มี อ่า ก็จบไปของ บีโอเร นะคะ แล้วก็มาต่อกัน คือใส่รวมกันมาในถุงเดียวนี่เลยนะคะ ก็จะเป็น บี บี ของ hadalabo นะคะ แก้วได้สี Ivory มา ก็คือเหมาะกับผิวแหละ ก็ลอง ก็ลองเทสไปแล้วเนี่ย ลองเปิดไปแล้วก็คือโอเคเข้า แต่จะเข้มไปนิดนึง ก็โอเคนะคะ แล้วก็อันนี้ sk-ii นะคะ ก็คือได้สี่ชิ้นเลยนะคะ แบบนี้ นะคะ ตัวแรกก็จะเป็น Facial Treatment Clean Lotion นะคะ Clear Lotion อืม ยังไม่รู้หรอกว่าใช้ยังไง เคยใช้แต่ตัวนี้นะคะ sk-ii Facial Treatment Essence นะคะ เคยใช้ตัวนี้เคยซื้อมาใช้แล้วก็ เคยซื้อใช้รุ่น ขนาดเนี้ย ขนาดเล็กเอามาลอง เพราะว่าเขาบอกว่าดีมากใช้ดีก็ใช้ดีจริง แต่คือแบบ งบประมาณอะเนาะ ก็แบบไม่พออะไรอย่างงี้ ก็คือซื้อต่อไม่ได้ แล้วอันนี้ก็คือมาลองใช้อีก เดี๋ยวก็จะหน้าใสกันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี้มาร์คของ sk-ii ค่ะ มาร์คนี่ไม่เคยใช้เลยจริงๆ ก็นี้ cleanser แบบเล็กๆ ตัวนี้ ก็จัดเต็มจริงๆนะคะ ก็หมดไปถุงที่สองนะคะ ก็จะเร็วนิดหนึ่งมาถุงที่สาม นี่เลย อันนี้จะเป็นถุงของเจ้าของงานที่ไปนะคะ ก็คือ sulwhasoo เป็นคนจัดงานให้ป้าพิมพ์นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็จัดงานได้น่ารักมากๆ แล้วก็ แบบ ทุกคนดีหมด น่ารักมาก งานน่ารัก อะไรก็น่ารัก ค่ะ ก็ในถุง sulwhasoo นะคะ sulwhasoo ก็จะให้ของนะคะ ให้กับทุกคนเลย ยี่สิบ คน ก็จะเป็นแบบไซส์ทดลองนะคะ อันนี้คือ sulwhasoo Basic Kit โฟร์ Item นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า เดี๋ยวจะเปิดให้ดูคือขนาดเล็กน่ารักพกพาสะดวกมากเลยค่ะ ก็ แบบน่าใช้อ่ะ ก็จะมีตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ แก้วก็ไม่ค่อยได้แบบอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เนาะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่า แก้วถนัดใช้ของถูกนะคะ ก็แบบของแพงยังไม่เคยโดนหน้า โดนบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ลองใช้แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ในกล่องนี้ก็จะมีโคโค่บ็อกซ์อย่างนี้นะคะ ก็เปิดดูไปแล้วแหละ ก็มีไม่เยอะนะคะ โคโค่บ็อกซ์ ก็จะมี เนี่ยเห็นปะ เปิดจนขาดแล้ว คือแก้วไม่เคยแบบมี ใช้อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมาเป็นแค่นี้นะคะ ก็จะมี ยาสระผม ของ Essential อันนี้คือแก้วชอบอยู่แล้ว เคยใช้แล้วก็ใช้ดีนะคะ ผมนิ่มดีหอมด้วยเนาะ อันนี้ แล้วก็ แล้วก็จะมี อันนี้เป็น อ่านไม่ออกอะอะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ แก้ว แก้วไม่รู้จริงๆ ต้องขอโทษด้วยอันนี้นะคะ ขนาดทดลองนะคะ อันนี้เป็นคาแรงนะคะ ขนาดทดลอง คาแรงนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ของ โคโค่บ็อกนะคะ ค่ะ ต่อมาเป็น merveile นะคะ อันนี้คือแบบว่า เป็นเวชสำอางที่แบบแก้ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำแล้วแก้วใช้แล้ว เพราะว่าแก้วมีจุดด่างดำตรงนี้ก็เลยเอามา test ก่อนเลยนะคะ ถ้าใช้ดียังไงจะมารีวิวนะคะสำหรับเจ้า merveile ตัวนี้นะคะ คาเวียไวท์ อ่า แก้วก็ได้มาในถุงเหมือนกันนะคะ แล้วก็หนัง ยางมัดผมนะคะของ goody นะคะ ก็คือได้มาไซส์อย่างนี้เลย ยังไม่ได้ลองว่ายางเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองกัน แล้วก็ นี่นะคะจะเป็น แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ sulwhasoo เขาเปิดใหม่หรืออะไรสักอย่างที่แก้วไปฟังมา เดี๋ยวจะเขียนไว้ใน Blog นะคะ ก็เดี๋ยวไปอ่านกัน แล้วก็ได้ gift set ค่ะ หน้ายกกระชับ กระชับยกหน้าไม่ใช่ โปรแกรมยกกระชับผิวหน้านะคะ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คือต้องไปลองแน่นอนได้มาแล้วนะคะ แต่ว่าแก้วจะลองเองหรือว่าแม่ลองอันนี้กำลังเถียงกันอยู่ว่าใครจะไปลองนะคะ เดี๋ยวติดต่อที่คลินิกได้แล้ว ปรึกษาว่าต้องไปทำยังไงนะคะ กับไอ้ voucher ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะถ้าไปลองเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อันนี้เป็น gift voucher ขนมร้านขนมยังไม่รู้ว่าร้านอยู่ที่ไหนนะคะ ได้สองร้อยบาทก็เดี๋ยว ดูอีกทีนึง แล้วก็ต่อมาได้เป็น aviance นะคะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้อันนี้จะเป็นอาหารเสริมซึ่งราคาแพงมากกินได้เดือนหนึ่ง แล้วแก้วไม่รู้ว่าแก้วจะกินดีไหม เพราะว่าเดี๋ยวต้อง test อาหารเสริมอีก ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าได้มาคือแบบ น่าลองมากๆเลยค่ะ ก็ ถ้าลองแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอกเนาะ ตื่นเต้นมากเลย อันนี้จะเป็น umix นะคะ เป็น มูสสูตรน้ำนะคะ ล้างเครื่องสำอางสะดวกรวดเร็วในขั้นตอนเดียว อันนี้ที่ได้มาก็คือสำหรับผิว ที่มีปัญหาสิวแล้วก็ผิวมันนะคะ แก้วผิวมันคงใช้ได้เนาะ แล้วก็ ลองสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็น l'oreal นะคะ l'oreal Paris Revitalift Laser คูณสามนะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบได้ทำเลเซอร์อะไรประมาณนี้มั้ง แก้วก็ไม่แน่ใจว่าแก้วจะใช้เองหรือให้แม่ เพราะว่าถ้าแม่ใช้แม่อาจจะหน้าเป็นแบบ เลเซอร์อะไรนี้ก็เหมือนแบบหน้าแม่น่าจะใช้ถูกกว่าหน้าแก้วเนาะ แต่ว่าถ้าแม่ใช้เดี๋ยวก็จะมารีวิวว่าหน้าแม่ใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ส่วนอย่างสุดท้ายนะคะ คือจริงๆแล้วตอนที่แก้วดูคลิปป้าพิมพ์อะแก้วอยากได้ไอ้นี่ อะไรนะ le'sasha สไตลอนที่มันอย่างเงี้ยเนาะโฆษณาแล้วคือแบบผมยาวไงก็คืออยากได้มากลุ้นลุ้นว่าจะได้ไหมแต่ก็มีสาวๆที่ที่ได้ไปก่อนนะคะ ก็ไม่เป็นไรแก้วก็ไม่ได้อะไรก็ยังไงก็ได้ไปเจอป้าพิมพ์เนาะก็สุขใจส่วนอย่างสุดท้ายนะคะแก้วก็ได้ ที่ม้วนผมของ le'sasha เหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่น รุ่นรุ่นเก่าแล้วมั้งเออไม่แน่ใจแก้วก็คือไม่ค่อยได้ดูอะไรเท่าไหร่นะคะก็จะได้เป็นรุ่นนี้มา รุ่น Chic Magic Curl ไซส์ M นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มิล เป็นแบบนี้สีม่วง แก้วชอบสีม่วงอยู่แล้ว ถ้าใคร ถ้าใครยังไม่รู้นะ แก้วชอบสีม่วงกับสีชมพูนะคะ นี่แบบนี้ ก็เดี๋ยวจะมาสอนม้วนผมราคาไม่แพงด้วย เพราะว่าสาวๆที่งานบอกคือแก้วไม่รู้ราคาหรอก แต่คือได้มาก็อ้ายดีใจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ราคาไม่แพง ก็เดี๋ยวจะมาสอนม้วนผมกันบ้างดีกว่าเนาะ แบบนี้นะคะ ก็ได้มาแล้ว ก็มีอะไรอีกอะ ก็ หมดแล้วนะคะสำหรับ เปิดเผยวันนี้ก็คือพูดจนน้ำลายเหนียวเลย กลัวแบบคลิปยาวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกัน แต่คือแก้วอะชอบอยู่แล้ว เพราะว่า ดีใจมากที่ได้ไปงานนี้นะคะ คือเป็นหนึ่งในยี่สิบคนมันก็แบบว่า โอ๊ย ดีใจอะตอนที่รู้ก็คือดีใจมาก แล้วก็ต้องขอบคุณป้าพิมพ์แล้วก็ sulwhasoo นะคะ ที่จัดงานดีๆอย่างนี้ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ลาไปก่อน ฝาก Facebook ด้วยอย่าลืมเข้าไปติดตามกัน แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ